ท่านผู้ชมครับหลังจากที่งานเพลินงานงานวัด
อ่าฮะ
จบลงไป
อ่าฮะ
เราแข่งกับ อีเตอร์ เจน เอ็กซ์ปรากฏว่าเสมอกันไปกติกาครั้งที่แล้วพี่วาฬเอาตังไปวางเอง
อ่า อ๋อ
แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้เป็นไง
เราไม่ต้องวางเองแล้ว
เหรอ
เออเพราะว่า ร้านเขามีรางวัลให้เลยเอ
ฮะ
อแล้วราคาก็ได้อยู่นะ
จริงดิไหน
เออมานี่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 อ่าแต่ที่นี่มีสองแถว
สองแถวอ่า
มีสองแถวเท่านั้นนะก็คือสามใบยี่สิบข้อมิตรรับไปเลยเลือกได้หนึ่งอย่างมันก็จะมีตุ๊กตามียี่สิบบาทห้าสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทเป็นไงพี่ครับรางวัลน่าสนใจไหม
น่าสนใจ
เมื่อกี้บอกก่อนเลยตอนที่เราเล่นเกมนู้นอยู่
อ่า
มีสิ่งเขียวๆแล้วเล็งมากจะเอาจะมาเล่นตอนนี้ไม่มีแล้วเสียใจมาก
แล้วเป็นไง ไปไหนอ่ะ
เขาบอกว่าพ่อค้าเอาไปแล้ว
พ่อค้าไปแล้ว
ใช่
โอ้โห
คอแห้งเลย
แห้งเลย
ตอนนี้แบบไม่มีกำลังใจนะเราไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย
นานมาก
เอออ่าสามใบยี่สิบเอาหกใบครับห้าสิบได้กี่ใบครับ อ่าเก้าใบเขาให้หมดเลย นะ
เจ้าของเงินไปก่อน
มา
เอาถือให้ถือให้ถือให้
เอาอะไรดีวะ
อย่าเลยนะ
ห้ามห้ามเลยเส้นได้ไหม
เลยฟาวนะ
แล้วมือล่ะมือเลยได้ไหม
เลยได้ดิ
อ๋อ อุ้ย
อุ้ย
เอาใกล้ๆก่อน
เฮ้ย เราเราไม่เลยแต่เราลอดลงมาเลยอ่ะเราลอดข้างล่างอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ให้เลย
ไม่เลย
แค่นั้น
แต่เรารอดอ่ะ
ไม่รอดไม่เลยนี่ลองดูดิ
เอ้ย
อ่าตามคุณมากให้คุณมาก
อุ้ยความความ
อุ้ย อุ้ย ไปฝั่งนู้นมันดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เกือบไปแล้วมาถือถือให้
พี่ช้าพี่ช้าพี่ช้ามามาประชุมทีมกันก่อน
ว่าไง
ผมว่านะเลือกเลือกข้างหลังอ่ะ มันจะไม่ถลายนะถ้าเลือกเลือกจริงๆข้างหน้า
มันจะชนข้างหลังด้วย
ฮะ
มันจะชนข้างหลังก็ได้ไง
มันชนแล้วมันได้ข้างหน้าแต่ว่าถ้าเลือกข้างหน้ามันอาจจะชนข้างหลัง
อ๋อ
มันก็ใกล้นะมันก็มีโอกาสนะจริงๆเกมนี้ไม่ยากนะ
ใช่ ไม่ยาก
เมื่อกี้อ่ะเราเห็นหินใช่ป่ะ
อือหือ
เรากะว่าหินมันจะกั้นไหนเหมือนทางร้านจะรู้
อ๋อ
ทางร้านเอาหินออก ฝันกูสลายเลย
แหมเรานี่นะ
มา
สีแดงนะครับสีแดงสีแดงหมดรอบหมดเวลานะครับสีแดงครับสีแดง รับสีแดงหมดรอบหมดเวลานะครับสีแดงนะครับสีแดง
ไป
อ่ะคนละใบ ว้าว
เด่นกระเด้ง
เมื่อซีซั่นที่แล้วอ่ะผมทำแบบนี้หรือผมทำแบบนี้วะ
เราทำอย่างนี้
ผมทำอย่างนี้เหรอ
เออ
จริงเหรอผมลืมอ่ะ เนี่ยนะแล้วมันจะได้มันจะได้รอบ
แล้วมันมันใกล้ไงอันนี้ไกลหน่อย อะไร เฮ้ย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 โอ้โหไม่ยอม
ไม่ยอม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 เราไม่ได้อยากได้ตังค์แต่เราอยากเอาชนะ เหมาก็เรียกรอบเหมา รอบเหมานะจ๊ะ อ่ะ คุณจะเอาอะไร
เอาอะไรเหรอ สองร้อยเลยไหมอ่ะ
ใช่
อ่ะสองร้อยเลย ทิ่มเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย ยี่สิบบาทไอ้ได้แล้วเฮ้ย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 
ช่องกูอีกแล้ว ช่องใคร
ฮะ
ช่องกู
ช่องพี่วา
มึงได้
ใช่
ช่องมึงกูได้ พี่โยนไงวะ
ก็เหมือนเดิมผมก็จับอย่างเงี้ย
เออ
แต่ตอนนี้ก็ใหม่ เหมือนเดิม
เอาอีกแล้วอ่ะ เสียใจอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเด้งอ่ะ เราโลภโลภเราโลภอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ห้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้โอ้เฮ้ยไม่ยอมกันเลยเว้ย เราไม่ยอมกันเลยเว้ย
เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยบ๊อบได้เว้ยเฮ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 ้ยได้แล้วกูคึกคักได้แล้วกูเกทับมีเล่นต่อทุนแล้วเว้ย
เอาเว้ย เอาเว้ย ยังไม่ตรงยังไม่ตรง
ไอ้ยี่สิบได้แล้วร้อยได้แล้วเว้ยเฮ้ย
เหลือแต่ร้อย
ได้แล้ว
ได้แล้วเหลือร้อย
ร้อยเดี๋ยวร้อยทางนู้นนะทางนู้น กล้องกล้องทางนู้น
กลมกลม
โอ้โหกูกูสงสารตากล้องที่หายเลย กูสงสารตากล้องมากทุกคนดูดูตากล้องเลย ตากล้องเข้าเล้าไก่อ่ะ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อ่ะเหลือคนละใบนะ
ไม่เอาแล้วไอ้พวกเนี้ยไม่เอาแล้ว
มันซ้ำกันจะเอาไป
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บก่อน
เฮ้ย กระโดด
มา
เฮ้ย เฮ้ยเราเดี๋ยวเรารับผลประกอบการก่อนเว้ย
เรามาประกอบการนะ
เอาละครับเกมนี้เรา ก็ได้นะโอ้
ได้นะโอ้ย
นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วโอ้ยดีใจอ่ะ โอ้ย
สีส้มนะครับสีส้ม
ขอบคุณครับ
รับข้อมูลสีส้มนะครับสีส้มหมดรอบหมดเวลานะครับข้อมูลสีส้มนะครับ
ขอบคุณมากครับอ้าว นี่ของคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
สีส้ม สีส้มหมดรอบหมดเวลาครับ
อ่า
เฮ้ย มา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 ได้ตังค์ละ
ได้ตังค์
ได้ตังค์ละ โอเคทุกคนมาเล่นกันได้ยังมาทันนะ
มาเล่นได้ ทัน
อ่าที่ไหน จำไม่ได้
สะมึง
ดีใจสะเมิงนะ
สะมึงนะ
งานมีถึงพรุ่งนี้รีบมาเลยเพราะตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นี่อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะ
เอาเหรอ
เออ
โอ้โห
อ่าโอเคทุกคนเราชนะเกมนี้ได้ละ เดี๋ยว เราเล่นที่ไหนอีกดี ยังมีเกมอีกหลายเกมแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ยังมีเกมอีกหลายเกมใช่
น่าจะมีไอ้ขวดเขียวๆพรุ่งนี้มีขวดเขียวๆไหมคะ
โอ้ยเราต้องรีบมานะไม่งั้นหมดนะ
อืม มามามาแล้วก็สำคัญเลยพรุ่งนี้มีขวดเขียวๆครับมีขวดเขียวๆครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขวดผมหายไปไหนอ่ะ
ฮะฮะ
แล้วของผมหายไปไหนอ่ะ
ไอ้ของคุณน่ะ
โอ้
ยึดเลยยึด
เอาไปไม่รู้เรื่องเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เราจะมาอีกถ้ามีขวดเขียวๆเล่นสู้ตายถวายหัว
โอเค ตัวตายเลยวะ
เงินไม่เอาแล้วพรุ่งนี้เน้นขวดเขียวอย่างเดียวเราสายเขียวกำเนิดขึ้นแล้วนะโอเคงั้นไปนะ
สายเขียว จ้า ไปครับผม
สวัสดีครับเดี๋ยว
ครับ